สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่องการแสงทองมีเดีย Channel ครับ วันนี้ อัปเดตในช่วงภาคบ่าย สำหรับอาหารแพะนะครับ แล้วก็ข่าวคราวเรื่องของตลาดนัดแพะ อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย แล้วก็ทาง อีสานตอนบนนะครับ เรื่องของราคาแพะนะครับ ความเคลื่อนไหวตลาดนัดแพะในช่วง ก่อนถึงสิ้นเดือนนะครับ วันนี้ก็มีข่าวดีๆมาฝากคุณผู้ชมทุกวันนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ให้กำลังใจทางช่องด้วย ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ติดตามช่องนะครับ กดกระดิ่งช่องด้วยเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ แสงทองมีเดีย Advertising นะครับ FM 107.75 เมกะเฮิรตซ์อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย น้องออโต้ครับวันนี้นะครับ คลอดเป็นวันแรกเลยนะครับ น้องออโต้นะครับทอกเกนเบิร์ก ชามี่นะครับ พ่อเป็นชามี่ครับ แต่ว่าแม่เป็นทอกเกนเบิร์กนะครับชาแนนนะครับ วันนี้ก็ข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับตลาดนัดแพะด้วยนะครับ มี ทุกวันที่ เป็นข่าวสาระกับพี่น้องเพื่อนชาวแพะนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ร่วม รับชมนะครับในคลิปของเรานะครับในแต่ละวัน ขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านที่ให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามช่องกด Subscribe ติดตามช่องนะครับ พี่น้องชาวแพะ ตลาดนัดแพะนะครับ แล้วก็กิจกรรมของพี่น้องในพื้นที่ ต่างๆที่ ติดตามเรื่องของข่าวตลาดนัดแพะนะครับในทุกพื้นที่เลยก็แล้วกันวันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้อง ที่ให้กำลังใจแจ้งข่าวสาร แจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับตลาดนัดแพะในพื้นที่ต่างๆของ แต่ละจังหวัดมาให้เราได้ทราบกันนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆได้ชมกันทางช่องการแสงทองมีเดีย Channel นะครับ แล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็จะมีโอกาสได้ รับทราบเรื่องของข่าวคราวที่ เป็นความเคลื่อนไหว ตลาดนัดแพะหรือว่าข่าวเกี่ยวกับ วงการแพะนะครับในแต่ละพื้นที่ของแต่ละจังหวัดด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่ง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วย แล้วก็พี่น้องทางภาคกลางภาคเหนือ FC ทางภาคใต้นะครับภาคตะวันออก แล้วก็ทางตอนล่างของภาคอีสานด้วย ก็มีทั้งข่าว ในมุมต่างๆนะครับที่มีมาแจ้งให้ท่านได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับตลาดนัดแพะในแต่ละพื้นที่ ราคาแพะก็เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นราคาที่ พี่น้องคอยติดตามแล้วก็แจ้งเข้ามาว่ามีแพะจำหน่ายนะครับในแต่ละพื้นที่เยอะตอนนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงที่ ความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะอาจจะเงียบเหงานิดนึงนะครับในช่วงนี้แต่ว่า จริงๆแล้วนะครับ การซื้อขายแพะในแต่ละพื้นที่ก็มีเป็นประจำอยู่แล้วนะครับจากที่มีพ่อค้าไปติดต่อสอบถามไปใกล้ชิดกับฟาร์มต่างๆแล้วก็ นำ รายละเอียดนะครับมาให้เราได้ชมกันทั้ง ตลาดนัดในแต่ละจังหวัดด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งที่พี่น้องยังไม่ถือว่าเป็นตลาดนัดนะครับก็ยังมีความเคลื่อนไหว ไป ในหลายๆพื้นที่ที่มีการซื้อขายแพะในแต่ละพื้นที่เป็นประจำแล้วก็ตลอดทั้งทางภาคกลางนะครับส่วนหนึ่ง แล้วก็มีที่มีข่าวบอกว่าก่อนหน้านี้ครับทางอุดรธานีนะครับก็มีข่าวเรื่อง การนัดรวมตัวซึ่งมีการซื้อขายแพะ นะครับก่อนหน้านี้ด้วยนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ตลาดนัดแพะที่อยู่ในเขตอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยซึ่งนะครับผมเคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่า ตลาดนัดแพะนะครับเริ่มเดือนละ1ครั้ง แล้วก็เรื่องของราคา นะครับแล้วก็มี เกษตรกรพี่น้องที่เลี้ยงแพะนั้นอยากจะมีส่วนร่วมนะครับด้วยการที่จะนำ แพะมาจำหน่ายได้ไหมนะครับสอบถามผมเข้ามาเยอะนะครับว่าแต่ละพื้นที่นะครับมี ความต้องการที่จะเอาแพะมาร่วมจำหน่ายที่ตลาดนัดแพะทางอำเภอเอราวัณนะครับก็เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าถึงจะมีข่าวบอกว่าเป็นตลาดเปิดนะครับยินดีต้อนรับ ทุกท่านที่เข้ามามีส่วนร่วมนะครับแต่ว่าก็ ความชัดเจนของ ข่าววันที่ที่จะมีตลาดนัดแพะในแต่ละเดือนนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับเพราะว่า ยังติดต่อประสานงานก็คือวันต่อวัน บางทีก็ผมก็ทราบข่าวก่อนที่จะมีตลาดนัดแพะนะครับเริ่มไม่ถึง24ชั่วโมงหรือไม่เกิน48ชั่วโมง แล้วก็อาจจะมีความเคลื่อนไหว ต่างๆที่ยังไม่ถือว่าเป็นการรวมตัวกันเป็นนัดใหญ่นะครับก็แต่ว่ามีความเคลื่อนไหวที่ มี เรื่องของแพะเข้ามานะครับข่าวที่มีการซื้อขายกันในแต่ละพื้นที่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ถือว่าเป็นการรวมตัวเป็นนัดใหญ่นั่นเองครับของทุกเดือนนะครับที่มีเป็นประจำก่อนหน้านี้ก็จะมี การรวมตัวกันซึ่งเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้นนะครับอาจจะไม่มี ยอด มีการซื้อขายยอดมากนะครับอาจจะมี เฉพาะพื้นที่นั้นๆไปนะครับก็แต่ละพื้นที่ก็ผมก็ไม่สามารถที่จะนำเอาข่าวคราวความเคลื่อนไหวใกล้ชิดตรงนั้นมานำเสนอได้เพราะว่า เหตุมันเกิดในช่วงระยะเวลาแค่ไม่ถึง24ชั่วโมงด้วยซ้ำไปบางทีก็ถือว่า มาไวนะครับข่าวได้รับทราบกันแบบด่วนเลยก็มีนะครับแล้วก็ตลาดนัดนั้น การซื้อขายนั้นก็ผ่านพ้นไปนะครับจากนั้นก็จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้มีโอกาสได้นำเสนอ นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็ เรียนให้ทราบว่าความเคลื่อนไหวของตลาดนัดแพะก็มี อยู่เรื่อยๆนะครับแต่ว่าเรื่องของราคาก็เหมือนกับที่ผมแจ้งไปคลิปเมื่อวานนี้นะครับว่า ราคา อยู่ที่ประมาณ105 บาท110 บาทนะครับแต่ว่าในบางพื้นที่จริงๆแล้ว ก็ขึ้นอยู่กับว่าฟาร์มแต่ละฟาร์มนั้นมีการตรึงราคานะครับเพื่อที่จะให้ได้ราคาที่ เป็นความต้องการของแต่ละฟาร์มด้วยส่วนหนึ่งก็คือราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ115 บาทนะครับถามว่าเกษตรกรพอใจไหม พอใจนะครับในส่วนหนึ่งนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็อาจจะมีพ่อค้าบางส่วนที่มาให้ราคา95 บาทนะครับมาให้ราคา100 บาท ซึ่งมันเป็นราคาที่ ทุกท่าน ไม่อยากจะขายแพะ นะครับในราคานั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เลยมีความเคลื่อนไหว ไม่มากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า ราคาแพะนะครับก็ยังไม่เป็น ไปตามความต้องการของฟาร์มต่างๆนั่นเองครับก็อาจจะมีการตรึงราคาและก็เลื่อนการซื้อขายออกไปนิดนึง นะครับ ราคาแพะนะครับ ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ ครับก็ถือว่า100 บาทนะครับ105 บาทนะครับก่อนหน้านี้นะครับ10 กิโลกรัมไม่เกิน19 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ราคา19 กิโลกรัมถึง25 กิโลกรัมก็จะอยู่ที่ประมาณลดลงมานิดหนึ่งนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับสำหรับราคา105 บาท110 บาท นะครับจากราคาก่อนหน้านี้นะครับซึ่งมันเป็นความต้องการของเกษตรกรด้วยนะครับก็อยากจะขายในราคา110 บาท115 บาทนะครับ แต่ส่วนหนึ่งก็พ่อค้าก็รับได้นะครับก็อาจจะมีการซื้อขายกันในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาสั้นๆซึ่งอาจจะไม่มียอดมากจนเกินไปนะครับพ่อค้าเองก็เป็นการซื้อเพื่อที่จะนะครับ ต่อยอดไปถึง การรวมตัวหรือว่าการรวมยอดสำหรับยอดแพะในช่วงเดือนต่อๆไปด้วยนะครับก็เห็นว่ามีการซื้อขายกันในราคาที่ เป็นที่น่าพอใจนะครับของฟาร์มต่างๆด้วยนะครับส่วนหนึ่งส่วนราคาแพะในช่วงสิ้นปีนี้นะครับก็คาดการณ์กันว่าราคาแพะนะครับช่วงเข้าสู่หน้าหนาวนะครับราคาแพะก็คงจะมีความเคลื่อนไหวหรือมีความชัดเจนมากกว่านี้นะครับในเรื่องของราคา แล้วก็ การซื้อขายแพะก็คงจะมีการตื่นตัวมากกว่านี้แล้วก็สถานการณ์โควิดนะครับก็คงจะ ผ่อนคลายสำหรับ พี่น้องที่ จะมีการส่งออกแพะนะครับโดยที่มีพ่อค้ามารับซื้อในราคาที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นความหวังหนึ่งของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับถ้าหากว่ามีการ เปิดประเทศหรือว่า เปิดประเทศในนาม สมาชิกแพะนะครับที่จะมีโอกาสได้ส่งแพะออกต่างประเทศหรือจะมีพ่อค้ามารับซื้อในราคาที่ดีขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีส่วน ผลกระทบจากโควิดนะครับสถานการณ์ในประเทศหรือว่า ความเคลื่อนไหว ถ้าหากว่าเปิดประเทศถ้าหากว่ามีผลกระทบนะครับในเรื่องของธุรกิจอย่างอื่นนะครับก็ ภาครัฐก็ควรจะดูแลนะครับส่วนความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับส่วนผลได้ผลเสียระยะยาวระยะสั้นนะครับจะส่งผลให้กับพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงแพะหรือเปล่ามากน้อยขนาดไหนนะครับก็ต้องดู อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ารัฐจะมีการจัดการได้รัดกุมแค่ไหนนะครับในการเปิดประเทศในการเปิดเสรีการค้านะครับสำหรับ สมาชิกภาคการเกษตรหรือว่าสมาชิกที่เลี้ยงแพะด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านนะครับราคาก็ยังตรึงราคาส่วนที่ผมแจ้งไปเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะครับก็อาจจะมีเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับฝากกด Subscribe ติดตามช่องด้วยความเคลื่อนไหว ถ้าหากว่ามีข่าวนะครับที่เป็นไปได้ว่า จะมีตลาดนัดแพะถ้าหากว่าผมทราบล่วงหน้านะครับ ภาครัฐหรือว่าเกษตรกรที่รวมตัวกันซื้อขายแพะตรงนี้นะครับก็ด้วยความที่เราจะต้องทำให้มันถูกต้องในเรื่องของการป้องกันโรคด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ทางผู้จัดเองก็อาจจะต้องการที่จะให้มีความปลอดภัยมากที่สุดนะครับก็อาจจะมีความต่อเนื่องนะครับจาก นัดที่แล้วนะครับผลกระทบ ก็คงไม่มีนะครับในครั้งที่แล้วก็คงจะ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับเหมือนครั้งที่ผ่านมาสำหรับตลาดนัดแพะนะครับทางอำเภอเอราวัณจังหวัดเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งของระดับประเทศ ท่านทราบข้อมูลหรือว่าทราบราคาก็แจ้งเข้ามาได้นะครับที่ เพจนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยแล้วก็ทาง ช่อง Facebook อีกเพจหนึ่งนะครับช่อง Facebook นะครับ ฟาร์มแพะนมเมืองเลยนะครับ แล้วก็ช่องการแสงทองมีเดีย FM นะครับ ทาง Facebook นะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับช่องการแสงทองมีเดีย Channel ทาง YouTube แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกท่านวันนี้มีโอกาสได้ติดตามผลงานแล้วก็เยี่ยมชมนะครับติดตามความเคลื่อนไหวตลาดนัดแพะ ฝากขอบคุณนะครับสำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่สอบถามเข้ามาเรื่องของ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์บอ เลือดสูงสลับแพะบอร้อยนะครับพ่อพันธุ์นะครับสลับแพะบอร้อยพ่อพันธุ์แล้วก็สายพันธุ์ต่างๆของบอร้อยด้วยแล้วก็สายพันธุ์ต่างๆของบอเลือดสูงหรือนะครับแม่พันธุ์ที่เป็นบอร้อยนะครับหนึ่งการก็ได้แจ้งให้ทุกท่านได้ทราบไปแล้วนะครับว่าบ้านไอฟาร์มแพะเป็นอีกหนึ่งฟาร์มมาตรฐานนะครับทางอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้พี่น้องได้ศึกษาติดตามผลงานที่ช่องเราด้วยนะครับกว่า10คลิปนะครับที่เราได้นำเสนอรายละเอียดของบ้านไอฟาร์มแพะไปแล้วก็ เป็นฟาร์มมาตรฐานหรือว่าเป็นฟาร์มที่หลายๆท่านนะครับต้องการที่จะซื้อต้องการที่จะสอบถามเข้าไปรับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับพ่อพันธุ์ บอเลือดสูงหรือว่าพ่อพันธุ์ บอร้อยนะครับหรือว่าจะเป็นแม่พันธุ์บอร้อยก็ดีนะครับก็ที่บ้านไอ ฟาร์มแพะนะครับอำเภอ300ยอดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับติดต่อมาที่เบอร์นี้เลยนะครับสำหรับบ้านไอฟาร์มแพะ061 418 8300นะครับหรือติดต่อมาที่เบอร์ผมก็ได้นะครับ 965 4964 ขอบคุณนะครับเพื่อนๆสำหรับการติดตามในคลิปนี้นะครับ พบกันใหม่สำหรับ EP หน้าครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ